ปฏิสังขรณ์อุโบสถผ่านมากว่า สิบ ปีแล้วแต่สุดท้ายยังไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใดค่ะ กรรมการวัดและตัวแทนชาวบ้านบ้านเสม็ดตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็มีการมารวมตัวกันที่วัดบ้านเสม็ดเรียกร้องให้ตำรวจตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของเจ้าอาวาสที่ถูกตั้งข้อสังเกต เรื่องของความโปร่งใสโดยเฉพาะการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถที่ชาวบ้านระดมเงินบริจาคกว่า เจ็ดแสน บาทเข้าบัญชีวัดเพื่อซ่อมแซมแต่ปรากฏว่าผ่านไปนานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะกลับไม่มีการดำเนินการปล่อยทิ้งร้างหญ้าขึ้นปกคลุมปูนแตกร้าวหลังคาหน้าต่างผุพังไม่สามารถทำพิธีสงฆ์ได้หากใครจะอุปสมบทก็ต้องไปใช้วัดอื่นแทนที่สำคัญก็ไปพบเงินบริจาคบางส่วนหายไปและถูกนำไปซ่อมแซมกุฏิเจ้าอาวาสแทนอีกด้วยค่ะชาวบ้านอ้างว่าเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมสร้างความแตกแยกพยายามจะตั้งกรรมการวัดชุดใหม่ที่ผ่านมาก็มีการร้องเรียนไปยังคณะสงฆ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาแล้วกว่า ยี่สิบ เรื่องค่ะ
แล้วไอ้กุฏิหลังเล็กที่หลวงพ่อน้อมท่านเขาทำให้หลวงพ่อน้อมเนี่ย
ไม่ได้ประชุม
อืม
เออที่ให้หลวงพ่อน้อมอยู่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ท่านก็ไปตัดเสาทิ้งแล้วก็เจ้าภาพเนี่ยคุณแม่สวงเนี่ยเขาบอกว่าให้ชดใช้ให้เขาสามสามแสนบาท แล้วจะไปสร้างคืนให้เขาได้ยังไงตัดเสาเขาทิ้งไปหมดแล้วให้ท่านแสดงความรับผิดชอบชาวบ้านก็ไม่ให้อยู่แล้วให้ให้ให้ออกไปเลย
ตอนนี้มีการเห็นว่ามีการตั้งคณะกรรมกรรมการใหม่ได้บอกชาวบ้านไหม
ก็ได้ยินว่าตั้งกรรมการใหม่กรรมการเก่าเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องไม่มีใครรู้เรื่องเลยได้ยินแต่ว่าจะตั้งกรรมการใหม่จะตั้งกรรมการใหม่ได้ไงกรรมการเก่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง แล้วเงินกฐินเงินพระป่านะกฐินเงินทำบุญเลี้ยงพระก็บอกว่าได้หกหมื่น อ้าวเงินกฐินอีกเอาเงินพระป่าอีก เงินพระป่าอีกสองเที่ยว แล้วมันอยู่ที่มือเจ้าอาวาสหมดแล้วเจ้าอาวาสเขาบอกว่าอาตมาต้องการใช้เองอะไรเองใช้จ่ายเองอะไรเอง
ทางด้านของเจ้าอาวาสก็ชี้แจงแหละครับว่าการใช้เงินเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใส การบูรณะอุโบสถก็ได้ให้ช่างประเมินราคาแล้วอยู่ระหว่างการรอบูรณะตอนนี้เหลือเงินอยู่ในบัญชีวัดราวๆหกแสนบาทครับส่วนอีกหนึ่งแสนบาทได้นำมาซ่อมแซมกุฏิซึ่งเรื่องร้องเรียนการใช้จ่ายเงินของคณะสงฆ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเนี่ยเคยไปตรวจสอบและเรื่องก็ยุติไปแล้วครับ
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะนายวันเฉลิมฮกซุนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานีลงพื้นที่ตรวจสอบวัดโรจนารามหรือว่าวัดงิ้วงามนะคะมาในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองยางอำเภอหนองฉางโดยเชิญเจ้าอาวาสวัดและ นายทีอินเหล็กนะคะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าพร้อมพวกเนี่ยมาทำความเข้าใจค่ะหลังจากที่ที่นี่เขามีเรื่องกล่าวหาเจ้าอาวาสว่าใช้เงินกฐินผิดวัตถุประสงค์แล้วไปพัวพันกับหญิงอายุ สิบแปด ปี ซึ่งเป็นผู้ยากไร้ที่ช่วยงานในวัดเป็นประจำ ทางเจ้าอาวาสวัดก็อธิบายเรื่องของการใช้จ่ายนะคะว่ามีการทำบัญชีดูแลโดยไวยาวัจกรและเด็กหญิงที่ถูกพาดพิงก็เป็นเพียงผู้ที่มาช่วยกวาดทำความสะอาดลานวัดเท่านั้นรวมถึงรับข้าวก้นบาทซึ่งย่าเนี่ยก็เป็นผู้พิการเท่านั้นค่ะส่วนสาเหตุที่นายทีไม่พอใจก็อาจจะมาจากปัญหาเรื่องเก่าค่ะเรื่องของตรายางวัดซึ่งนายทีเคยไปขอยืมเพื่อที่จะใช้พิมพ์ซองกฐินจนนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งในครั้งนี้ค่ะ
มาจากเรื่องตรายาง
แค่อันเดียวเนี่ยนะ
แค่อันเดียวก็ไม่คิดว่าจะทำให้กลาย เรื่องมาถึงขนาดนี้
อืม
จริงๆก็ มันจบไปแล้วด้วยซ้ำไปมันก็ผ่านไปแล้วก็ไม่คิดว่า
อืม ครับผม
จะมีพฤติกรรม
เขาเขาลงเฟซลงไลน์มาด่าหลวงพ่อเลย
ลงฮะลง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 
เบื้องต้นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าพอใจคำชี้แจงนะคะขณะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานีจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาค่ะทำการสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ